ตอนนี้เราไปดูเรื่องราวของแฟชั่นดารากันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยเขามาคอนเสิร์ตที่สยามสัญจรที่จังหวัดนครสวรรค์เขาแต่งตัวยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวเราจะไปซอกแซกถ่ายเลยเชิญชมครับ
ครับผมเนี่ยจะพูดถึงเรื่องการแต่งตัวนะครับเราสองคนนี้เป็นอะไรที่ในรถไฟมากฮะ
คืออะไรครับ
อินเทน
โอ้โห
นะฮะช่วงนี้เข้ามาใช่ป่ะพี่
คือแต่งตัวยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ที่แน่ๆครับยังไงก็ได้แต่ขอมีเสื้อกั๊กเอาไว้ก่อน
ต้องกักไว้ก่อนต้องกักไว้
เพราะว่ามันจะให้ดูสุภาพด้วยดูน่ารักด้วย
ไม่ว่าจะเชิ้ตหรือว่าเสื้อยืดแต่ต้องกักไว้ก่อนนะฮะเราไม่ค่อยแบ่งปันใครหรอกเราก็กักเอาไว้อย่างนี้แหละ
เสื้อกั๊ก
อ๋อครับผมนะฮะซึ่งก็ทุกสิ่งทุกอย่างครับขึ้นอยู่กับความมั่นใจของตัวเองนะฮะผมยังไงก็หล่ออยู่ดีฮะถ้าเกิดเราคิดดีทำดีฮะแต่งตัวก็เป็นส่วนประกอบกันไปฮะอันนี้ก็เราคิดดีทำดีด้วยแล้วก็หล่อด้วย
ใช่ครับแต่ที่สำคัญคือแต่งตัวยังไงก็ได้แต่ขอให้ถูกกาลเทศะนะครับ
ถูกต้องครับ
That was so far from the truth on every page and every line.
นะครับ น้องนนท์ระวังเทียนจะดับครับ
ด้านหลังนี้
ไฟดับหมดแล้วครับ
เดินมาถึง
เซอร์ไพรส์
อยู่ข้างๆกันไหมอ่ะ
ขอเชิญเจ้าของวันเกิดก้าวขึ้นมา
ครับผมเป็นคนที่สูงถึงแม้ว่าจะอายุจะสูงขึ้น เอาเป็นว่าสวยยั่งยืน
สวยยั่งยืน
สวยยั่งยืน
ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะครับ Happy birthday to you.